ทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งค่ะ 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 เก่งมากอ่ะทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งทิ้งทิ้ง มีขยะแล้วทิ้งค่ะ ทิ้ง เอามาทิ้ง เนาะ ไปโน่น ไปใส่รองเท้าไป เอามาอีกข้างนึงเอามาอีกข้างนึง ข้างนึงอยู่ไหนคะ ไหนอีกข้างนึงอยู่ไหนเนาะ หายไปไหนแล้ว ไหนอ่ะ อีกข้างนึงเหรอลูก อยู่ไหนไปเอามาดู ไหนไปดูไปดู ยังมีอีกข้างนึงหนูไปทิ้งไหน ไหน เอามาดู ไม่ไม่ ไม่ต้องยกมาเอารองเท้าค่ะไม่เอากระเป๋าเอารองเท้า ไหนเออเอามามานั่นแหละเอามาเอามา มาใส่เร็วมาใส่ มาค่ะ น้องเก่งจังเลยมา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 เอามาใส่ให้เร็วมามา อ่ะ หนูจะไปไหนไปดองคาเฟ่นะ เหรอ ไปไหนลูกไป รดน้ำช่วยตาหนูเออตาหนูรดน้ำอยู่ข้างนอก อ้าวไป โอเค ถึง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 อ่ะนั่นนั่นเลยนั่นนั่นเลยนั่นเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คุณรู้คุณรู้อะไรอะไรคีย์บอร์ดอยู่ไหนคีย์บอร์ดเอาคีย์บอร์ดมาเล่น